กุยช่ายนึ่ง สวยๆแบบนี้ทำกินทำแจกทำขายหรือทำจัดเบรกก็ได้นะคะ เนื้อแป้งสูตรนี้เนี่ยเทสมาแล้วว่าเหนียวนุ่มกำลังดีอร่อยมาก ในคลิปมีสูตรน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำน้ำจิ้มกันก่อนเลย ใช้น้ำตาลทราย หกสิบห้า กรัม หรือ ห้า ช้อนโต๊ะกับอีก หนึ่ง ช้อนชา เกลือ ห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำ สามสิบ มิลลิลิตร น้ำส้มสายชู สี่สิบห้า มิลลิลิตร ซีอิ๊วดำ สิบห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ นำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด เมื่อน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยนะจ๊ะ ใครอยากจะต้มต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดก็ได้ เวลาจะเสิร์ฟก็สามารถใส่พริกลงไปปริมาณตามชอบได้เลย คนนิดหน่อยให้เข้ากัน เอาละค่ะ พักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะ ถัดมามาดูวิธีการเตรียมกุยช่ายกัน นำใบกุยช่ายมา สองร้อยห้าสิบ กรัม ล้างให้เรียบร้อย ตัดส่วนสีขาวที่แข็งๆออกนะ แล้วหั่นให้เป็นท่อนๆแบบนี้จ้า นำน้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ หรือ ยี่สิบสี่ กรัม ใส่ลงไปในกระทะนะ แล้วตั้งไฟจนกระทั่งน้ำมันพอร้อน นำใบกุยช่ายใส่ลงไป ใช้ไฟแรงผัดใบกุยช่ายประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีใส่ผงปรุงรสหมูหรือรสไก่ลงไป หนึ่ง ช้อนชาหรือ ห้า กรัม น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ สิบสอง กรัม เกลือ หนึ่ง หยิบมือ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชา เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา จากนั้นผัดผัดผัดจนกระทั่งใบกุยช่ายสุก ผัดผัดไปมันจะมีน้ำออกมาจากใบกุยช่ายแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เป็นเรื่องปกติเลย นำใบกุยช่ายที่ผัดได้ เทใส่กระชอนหรือภาชนะที่มีรูเพราะว่าเราต้องการแค่ส่วนของใบกุยช่ายนะคะ ไม่ต้องการน้ำของมัน พักในส่วนนี้ไว้ก่อน ถัดมามาต่อที่การเตรียมแป้ง นำแป้งมัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวงเทลงไปในกระทะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ยี่สิบห้า กรัม หรือ สาม ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำ สองร้อย มิลลิลิตร โดยตัวน้ำเนี่ยป้าจะไม่เทพรวดเดียวหมดนะคะจะค่อยๆแบ่งใส่ลงไปสัก สามถึงสี่ รอบ ใส่แล้วก็นวด ใส่แล้วก็นวด ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีแป้งที่เป็นเม็ดๆ และน้ำที่เตรียมไว้หมด นำขึ้นตั้งไฟอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มมีแป้งเป็นก้อนที่ก้นกระทะ ป้าจะกวนจนกระทั่งเขาเป็นก้อนประมาณนี้ค่ะ ยกลงจากเตา คนคนสักครู่นะคะ ให้ส่วนผสมอุ่นขึ้น ถ้าจุดไหนแป้งมันจับตัวกันเป็นก้อนใหญ่ๆ ก็ใช้พาย บี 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 ด้วยนะจ๊ะ ถ้าก้อนไม่ใหญ่มากก็ไม่ซีเรียสนะ เก็บไว้ก็ได้ จากนั้นค่ะ นำใบกุยช่ายที่เราผัดไว้ใส่ลงไป ใบกุยช่ายตอนนี้เนี่ยจะเย็นสนิทหรือจะอุ่นๆยังไงก็ได้ค่ะ ไม่ซีเรียส แต่ว่าเอาน้ำจากใบกุยช่ายออกให้หมดแล้วกันนะ จากนั้นคนคนคนให้ใบกุยช่ายกระจายตัวในแป้ง ป้าป้า ตัวใบกุยช่ายเนี่ยถ้าหนูไม่ผัดก่อนมาใส่ในแป้งได้ไหม จริงๆมันได้นะคะ แต่ป้าลองทำเทียบกันแล้ว ผัดใบกุยช่ายก่อนค่อยมาใส่ในแป้งจะอร่อยกว่า อ่า ตอนนี้นะนำน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นนำพิมพ์มาป้าจะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนขนาด ห้า เซนนะ จะใช้ลายไหนยังไงก็ได้ค่ะ แล้วก็นำน้ำมันพืชมาทาลงไปด้านในพิมพ์ให้ทั่วๆ พิมพ์ซิลิโคนร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขายแอปฟ้าแอปส้มใดๆมีขายนะคะ ยังไงเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะ เตรียมพิมพ์ไว้ทั้งหมด ยี่สิบ อันนะจ๊ะ ตักแป้งที่เตรียมไว้ใส่ลงไปประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรัมต่อพิมพ์หนึ่งอัน ทำจนครบทุกชิ้นจากนั้นนำไปนึ่ง โดยเราจะนึ่งบนน้ำเดือดจัด นึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา ยี่สิบ นาที หลังนึ่งในขณะที่แป้งยังร้อนๆอยู่เขาจะดูใสๆแบบนี้เลยค่ะ ยกลงจากเตา พักทิ้งไว้จนกระทั่งอุ่นหรือหายร้อนแล้วค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ เพราะว่าถ้าแกะตอนร้อนจัดๆเนี่ยมันแกะยาก ในการแกะให้แซะที่ขอบด้านข้างของพิมพ์ก่อน แซะให้ทั่วชิ้นเลยนะคะ แล้วก็คว่ำพิมพ์ลง ดึงพิมพ์ขึ้น อ่ะ แกะให้ดูอีกอันนึง เสร็จเรียบร้อย เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้ม อร่อย มาว่าถึงเรื่องความขุ่นความใสของตัวแป้ง ชิ้นขวามือที่ใสกว่านะคะ จะเป็นการทำแป้งตามสูตรที่ป้าให้ไว้ ส่วนชิ้นซ้ายมือจะดูขุ่นกว่า เนื่องจากว่าป้าเพิ่มปริมาณแป้งข้าวเจ้าแล้วลดปริมาณแป้งมัน ถ้าใครอยากได้แป้งที่ดูใสๆ สามารถเพิ่มปริมาณแป้งมันแล้วลดปริมาณแป้งข้าวเจ้าลงได้ ป้าป้าหนูใช้แป้งมันอย่างเดียวได้ไหม คำตอบก็คือสามารถใช้แป้งมันล้วนโดยไม่ผสมแป้งข้าวเจ้าได้ รูปที่เห็นอยู่นี้เป็นกุยช่ายนึ่งที่ใช้แป้งมันเพียงอย่างเดียวโดยไม่ผสมแป้งข้าวเจ้า จะดูสวยแล้วก็ใสมากๆ จากการทดลองชิมดูของป้าอันนี้ความชอบส่วนตัวล้วนๆนะ ป้าว่าถ้าใช้แป้งมันเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันจะมีความเหนียวหนึบมากเกินไปกินกินไปแล้วเมื่อยปากอะค่ะ ย้ำอีกรอบความชอบส่วนตัวล้วนๆนะจ๊ะ ป้า ถ้าหนูไม่ชอบกินแบบนึ่งเอาไปทอดได้ไหม ทอดได้นะคะ แต่ว่าดูตัวกุยช่ายทอดที่ได้นิดนึงค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นกุยช่ายทอดที่ทำตามสูตรในคลิปนี้ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นกุยช่ายที่ป้าปรับเพิ่มปริมาณแป้งข้าวเจ้าแล้วลดปริมาณแป้งมันลง หลังทอดแล้วเนี่ยตัวที่มีแป้งข้าวเจ้าเยอะกว่าเขาจะอยู่ทรงสวยกว่า ถ้าถามว่าอันไหนอร่อยกว่าระหว่างชิ้นซ้ายกับชิ้นขวาป้าว่ามันอยู่ที่ความชอบอะค่ะ ชิ้นขวาเขาจะมีความนิ่มกว่า ชิ้นซ้ายจะมีความแน่นเคี้ยวเรารู้สึกได้เนื้อมากกว่า ป้าตัวแป้งเนี่ยทำไมต้องกวนหยอดใส่พิมพ์เลยไม่ได้หรอ ดูรูปนี้นะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฝั่งซ้ายคือมีการกวนแป้งก่อนที่จะนำไปหยอดในพิมพ์จะเห็นได้ว่าตัวใบกุยช่ายอะค่ะมีการกระจายตัวอยู่ทั่วๆ ในขณะที่ฝั่งขวาไม่ได้กวนแป้งก่อน ใบกุยช่ายมันก็จะลอยตัวแยกชั้นกับตัวแป้ง ถ้ากวนแล้วค่อยหยอดใส่พิมพ์ไปนึ่ง พอใบกุยช่ายมันกระจายตัวได้ทั่วๆเนี่ยกินแล้วมันจะฟินกว่านะ ถ่ายจากด้านข้างให้ดูนะคะ ไม่ต้องสนใจความขุ่นความใสของแป้งนะ เพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยป้าเทสปรับเพิ่มปริมาณแป้งข้าวเจ้า ตัวนี้เนี่ยป้าไม่ได้กวนแป้งจะเห็นได้ว่าใบกุยช่ายกับแป้งแยกชั้นกันนะคะ พอกินแล้วอาจจะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะแป้งหนาเกินไปหรือเปล่า เนื่องจากว่าใบกุยช่ายมันไปกระจุกตัวค่ะ ไม่กระจายตัวอยู่ทั่วๆชิ้น ถ้าใครยังมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงจุดไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าป้าเห็นป้าจะตอบให้นะ เอาละค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบกุยช่ายนึ่งหนึ่งสูตร น้ำมันพืช สี่ บาท อันนี้รวมตัวน้ำมันพืชที่ใช้ทาพิมพ์แล้ว ใบกุยช่าย สิบแปด บาท ผงปรุงรส หนึ่ง บาท น้ำตาลทราย สามสิบหก สตางค์ เบกกิ้งโซดา ห้าสิบ สตางค์ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง บาท เกลือ สิบ สตางค์ รวม ยี่สิบสี่ บาท เก้าสิบหก สตางค์ หนึ่งสูตรทำได้ ยี่สิบ ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ต้นทุนตรงนี้ยังไม่รวมค่าน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มหนึ่งสูตรต้นทุนน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด บาทได้ขออภัยนะคะ ไม่ได้คิดแบบละเอียดไว้ เหมือนเดิมค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าจีปาถะนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ ถ้าจะขายป้าว่าขายชิ้นละห้าบาทน่าจะได้อยู่นะ ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์บอกป้าหน่อยเด้อ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า